สบายดีท่านผู้ชมตอนนี้น้องแหม่มยืนอยู่กับพี่ไมค์ ภิรมย์พรนะเจ้าเดี๋ยวว่าจะได้ไปทักทายเพิ่นสบายดีพี่ไม้
สบายดีสบายดี
มาจาก Good Idea TV เจ้า
goodideatv วะโอ้ถือว่า เห็นพี่น้องคนชาวลาวชาวไทยเขาอยู่ทางอเมริกาก็ถือว่าติดตามกันมองมานี่ก็เห็นทางรายการมามีข่าวมีความบันเทิง ทาง goodideatv ก็ถือว่าเป็น ความบันเทิงอีก ทางเลือกหนึ่งที่พี่น้องชาวลาวชาวไทยเขาคอยติดตาม
แล้วก็ก่อนอื่นทางรายการของเราก็ขอแสดงความเสียใจที่ว่า คุณแม่ของไอ้ไม้เนาะเพิ่นได้จากเขาไปแล้วทางรายการ ก็ต้องขอเสียใจนำหลายๆ แล้วก็
ใจหลาย
ท่านผู้ชมเสือบว่าศิลปินเนาะเพิ่นได้สร้างผลงานแล้วก็เพิ่นยังมีใจเห็นบอกว่าอ้ายบินเล่าให้ฟังแน่ว่าบินไปจังใดละมาจังใดเพราะว่าข่าวออกมาว่าไอ้ไม้สิบ่มาโปจุไลวัดลาวพุทธวงศ์เนาะ
บ่เพราะว่าบ่มาบ่ได้ครับเพราะว่า เขาเรียกว่าคนเราต้องมีสัจจะต้องมีคำมั่นสัญญาเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าโอ้แม่สิจากไปก็จริงแต่ว่าผมก็บอกว่าผมบินไปส่งสการแม่แล้วผมบอกว่าผมต้องบินกลับมาอยู่แล้วเพราะว่าบอกทั้งพระอาจารย์ทั้งวัดแล้วว่างานบุญเพราะว่าบุญนี่บุญจังลาวพุทธวงศ์เนี่ยวัดลาวเนี่ยเป็นวัดที่ใหญ่แล้วก็เป็นงานประจำปีของพี่น้องชาวลาวประเพณี ของพี่น้องชาวลาวเฮาแล้วก็ผมที่ว่าผมต้องกลับมาแล้วก็บอกว่าเพราะว่าผมก็มีความผูกพันกับพี่น้องชาวลาวเฮามาโดยตลอดแล้วก็มีแต่พี่น้องชาวลาวเขาคอย take care แล้วก็ให้ความ หักความแพงมาโดยตลอดคือกันนะครับ
เพราะว่าพี่ไม้ได้เป็นขวัญใจพี่น้องชาวลาวหรือว่าพี่น้องชาวไทย ทั่วประเทศและก็ทั่วโลกนะท่านผู้ชมนี่แหละน้องแหม่มขอยกย่องศิลปินที่บอกว่าบ่ว่าอย่างสิเกิดขึ้นเพิ่นรับได้ทุกเรื่อง สมกับเป็นขวัญใจมหาชนเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ทางรายการก็ขอขอบใจพี่ไม้เจ้า
โดยครับผม สุดล่าสุดสุดที่ 17 นะครับแล้วของผมแล้วก็ฝากไว้ในสำหรับพี่น้อง แฟนเพลงทางชาวลาวชาวไทยนะฮะชาวเขมรชาวมงเขาสุขุมสุคนทางอเมริกาเพราะว่าที่นี่คือสุดที่ 17 บนเส้นทางสายเดิมสื่อสุดฝากไว้สำหรับทุกท่านนะเป็นแรงใจกับผมเลยเด้อแล้วก็ถือว่าผมก็สำหรับเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวลาวชาวไทยเขาอยู่ทั้งพี่นะฝากไว้ที่นี่แหละขอบใจหลายเลย